สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มีประมาณ3ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือ เมื่อสักครู่นะครับเพิ่งจะเสร็จสิ้นไปคือการประชุมนะครับที่ทางด้าน คุณสุภชัยโพสุซึ่งเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ในฐานะประธานคณะกรรมการการขับเคลื่อนเพื่อการปฏิรูปการศึกษาภาคประชาชนแล้วก็คณะตัวแทนภาคประชาชนเพื่อการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษานะครับรวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคยประกอบอาชีพครูนะครับเข้าพบเพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศแก่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็มีวัตถุประสงค์นะครับเป้าหมายในเรื่องของการที่จะปฏิรูปการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับเรื่องของการปรับโครงสร้างการบริหารการศึกษาเรื่องของการที่จะมีการปรับ การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับครูเกี่ยวข้องกับผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็บุคลากรทางศึกษารวมไปทั้งถึงทรัพยากรและก็เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับซึ่งรัฐบาลก็รับ พิจารณาไว้ทั้งหมดทุกข้อเสนอนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองนะครับก็จะนำพรบการศึกษานี้นะครับเตรียมเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณา โดยเร็วนะครับซึ่งทางครม.เอง ทางรัฐบาลเองนะครับก็จะมีร่างที่เตรียมการไว้อยู่นะครับซึ่ง ทางด้านท่านรองนายกวิษณุเครืองามก็ได้พูดถึงประเด็นเรื่องของไทม์ไลน์นะครับในการที่จะเสนอพรบการศึกษานี้เข้าสู่ ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรโดยเร็วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปนะครับซึ่ง เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีเรื่องของการที่ มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็ได้ให้เห็นความเห็นชอบนะครับให้ความเห็นชอบในเรื่องของการปฏิรูปเรื่องของกระบวนการยุติธรรมด้วยการเสนอ ส่งร่างพรบตำรวจพศไปให้ยังสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปก็จะทยอยนะครับดำเนินการส่งไปเพื่อที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาในเรื่องของการแก้ไขระเบียบต่างๆทั้งหมดซึ่งก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับแล้วหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องของการปฏิรูปในเรื่องอื่นๆที่จะนำเสนอเข้ามาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้ทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีนะครับลงนามเพื่อที่จะส่งมอบไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเสนอที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายที่ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องต่อไปนะครับ ประเด็นที่2นะครับ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนะครับซึ่งอยากจะเรียนทุกท่านว่าตอนนี้ก็ส่งสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับจากการรายงานของทางด้านสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจการคลังประจำเดือนธันวาคม 2563 นี้นะครับซึ่งตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็ มีสัญญาณตัว ที่ มีสัญญาณที่ปรับตัวนะครับดีขึ้นในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในประเทศเรื่องของต่างประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นการส่งออกสินค้านะครับที่กลับมาขยายตัวครั้งแรกในรอบ8เดือนที่ร้อยละ 4.7 ต่อปีนะครับประกอบกับการที่มี เครื่องชี้วัดนะครับเรื่องของการบริโภคในหมวดสินค้าที่คงทนและการลงทุนภาคเอกชนที่ปรับตัวดีขึ้นเช่นกันนะครับขณะที่เสถียรภาพทางเศรษฐกิจไทยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะดูได้จากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในอันดับที่ต่ำและก็ทุนสำรองระหว่างประเทศก็อยู่ในลำดับที่สูงนะครับทั้งนี้จากสถานการณ์เศรษฐกิจไทยล่าสุดก็สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยได้ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้นะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าจากการที่ประเทศไทยนะครับได้รับการจัดอันดับต่างๆจากสถาบันต่างๆทั่วโลกนะครับโดยล่าสุดเองนะครับในสำนักงานข่าวบลูมเบิร์กก็ได้ประเมินมุมมองอนาคตเศรษฐกิจของไทยในปี 2564 ว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจเป็นอันดับหนึ่งนะครับใน 17 ประเทศที่กลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่หรือที่เรียกว่าเป็น emerging market economies นะครับเขาได้ดำเนินการคัดเลือกมา 17 ประเทศนะครับแล้วปรากฏว่าประเทศไทยก็เป็นอันดับหนึ่งในการที่จะ เป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับแล้วก็สะท้อนได้อย่างที่เรียนให้ทราบเรื่องของเงินสำรอง ระหว่างประเทศนะครับที่มีระดับที่สูงความแข็งแกร่งทางด้านการเงินระหว่างประเทศศักยภาพในการดึงดูดเงินจากต่างประเทศรวมถึง เรื่องของดัชนีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบบรักษาสุขภาพนะครับที่เขาเรียกว่า Bloomberg Health Efficiency Index 2020 นะครับก็ถือว่าเป็นในระดับที่เรียกว่าไทยอยู่ใน1ใน10อันดับแรกเลยนะครับแล้วก็ ยังมีประเทศอื่นๆนะครับที่อยู่ในระบบเรียกว่าสาธารณสุขนะครับที่ไทยเองเนี่ยถือว่าอยู่ในประเทศที่มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพที่สูงมาก สำหรับการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลนะครับก็จะเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจของประเทศซึ่งตั้งแต่ในช่วงปีงบประมาณ 2557 จนกระทั่งถึงปี 2563 ไทยเองจัดเก็บรายได้นะครับขยายตัวอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับคิดเป็นอัตราเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับการขยายตัวที่ร้อยละ 2.1 ต่อปีนะครับจะมีแค่เพียง 3 ปีเท่านั้นเองนะครับที่การจัดเก็บรายได้อาจจะลดลงไปนะครับตั้งแต่ปี 2557 เป็นครั้งแรกปี 2560 เป็นครั้งที่ 2 และครั้งล่าสุดเมื่อปี 2563 แต่ในส่วนของปี 2563 ก็คงจะสามารถที่จะอธิบายได้นะครับในเรื่องของรายได้รัฐบาลที่ลดลงเนื่องจากผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากการระบาดของ covid19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ทั้งไทยและก็เศรษฐกิจโลกด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมีมาตรการทางภาษีต่างๆที่รัฐบาลได้ออกมาเพื่อบรรเทาภาระให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องดำเนินการ สำหรับเรื่องของสถานการณ์การคลังในประเทศนะครับก็ยังอยู่ในระดับที่เข้มแข็งโดยที่ทางกระทรวงการคลังนะครับทางด้าน สำนักงานเศรษฐกิจและสังคมนะครับโทษทีทางด้าน สำนักงาน เศรษฐกิจการคลังนะครับได้ ชี้แจงมานะครับว่า สภาพคล่องมีเพียงพอต่อการดำเนินนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันและอนาคตระดับเงินคงคลังยังอยู่ในระดับที่เพียงพอที่สามารถรองรับการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐและดำเนินการนโยบายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยระดับคงคลังปลายงวดณสิ้นเดือนธันวาคม 2563 อยู่ที่ 473,001 ล้านบาทซึ่งมากกว่าเงินคงคลังปลายงวดณสิ้นปีงบประมาณก่อนหน้านี้ถึงร้อยละ 49.5 นอกจากนี้ในส่วนของหนี้สาธารณะเองนะครับณเดือนสิ้นเดือนธันวาคม 2563 ก็มีจำนวนทั้งสิ้น 8.1 ล้านล้านบาทโดยมีสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ที่ร้อยละ 52.1 ซึ่งก็ยังคงอยู่ภายใต้กรอบวินัยทางการเงินนะครับที่กำหนดให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ไม่เกินร้อยละ 60 นะครับซึ่ง หนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นหนี้ที่นำไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่จะก่อให้เกิดการจ้างงานแล้วก็ช่วยยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับในส่วนของหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนก็มีความเห็น ตรงกันนะครับว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดนะครับในปี 2563 มาแล้ว แล้วก็ได้มีการปรับตัวนะครับจากตัวเลขต่างๆในทิศทางที่ดีขึ้นก็จะสะท้อนได้จากเครื่องชี้ในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดครับ สำหรับประชาชนนะครับที่ ในเรื่องของประเด็นการดูแลนะครับความเดือดร้อนของประชาชนและก็ผู้ประกอบการรัฐบาลเองก็ได้มีมาตรการออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อบรรเทาสถานการณ์ผลกระทบจากระบาดของ covid19 นะครับทั้งในส่วนของการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนทั้งในส่วนของมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็จะมีทั้งมาตรการกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องในปี 2564 นี้ซึ่งก็จะครอบคลุมประชาชนในหลากหลายกลุ่มอาชีพแล้วก็ทางด้านกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับรวมถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็จะมีถึงผู้ที่ เรียกว่าอยู่ใน ประกันสังคมมาตรา 33 ดังที่ทุกท่านคงจะได้ทราบตามสื่อมวลชนแล้วนะครับทั้งนี้เราก็จะพยายามที่จะช่วยเหลือทุกๆรายนะครับเพื่อให้สามารถดำเนินการได้ ในเรื่องของการแพร่ระบาดของ covid19 ให้กลับมาสู่สภาวะปกติให้อย่างมากที่สุดนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งอันดีนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของ Bloomberg ที่ได้ยกอันดับนะครับในเรื่องของประเทศเราที่มีความน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนแล้วเนี่ย ในส่วนของ Bloomberg เองก็ได้มีการ มีผลงานนะครับที่ทำวิจัยออกมาแล้วปรากฏว่าทางด้านนวัตกรรมดัชนีนวัตกรรม Bloomberg ประจำปี 2564 ก็จัดให้ Thai อยู่ในอันดับที่ 36 ดีขึ้น 4 อันดับนะครับโดย ดัชนีนวัตกรรมบลูมเบิร์กประจำปี 2564 ที่จัดอันดับทั้งหมด 60 เขตเศรษฐกิจที่มีนวัตกรรมมากที่สุดพิจารณาจาก 7 เกณฑ์นะครับ ด้านที่ 1 ก็คือด้าน การวิจัยและการพัฒนาด้านที่ 2 คือเรื่องของการผลิตทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มด้านที่ 3 เรื่องของการผลิตภาพด้านที่ 4 เป็นเรื่องของความหนาแน่นของไฮเทคนะครับด้านที่ 5 เป็นเรื่องของการแพร่หลายของการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยด้านที่ 6 เป็นเรื่องของความหนาแน่นของนักวิจัยและด้านสุดท้ายด้านที่ 7 เป็นเรื่องของการจดสิทธิบัตรจะเห็นว่า Thai นะครับผ่านเกณฑ์ในระดับที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อยู่ในอันดับที่ 36 ในปี 2563 นี้การจัดอันดับ ปี 64 นี้ก็สะท้อนให้เห็นเรื่องของการใช้นวัตกรรมเป็นธงนำในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของ covid19 ตั้งแต่การพยายามสกัดการแพร่ระบาดของรัฐบาลไปจนทั้งถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลต่างๆนะครับที่เราเห็นว่าณปัจจุบันในเรื่องของระบบการช่วยเหลือประชาชนการเยียวยามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเราได้เริ่มใช้เทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่า ทางบลูมเบิร์กเองก็เลยได้ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องนี้และ Thai เองก็เลยได้มีการจัดอันดับที่สูงขึ้นถึง 4 อันดับในปี 2563 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนประเด็นที่ มีหน่วยงานวิเคราะห์เศรษฐกิจที่เรียกว่าเป็น Economist Intelligence Unit หรือว่า EIU นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของนิตยสารระดับโลกของ Economist ที่ได้เผยแพร่ดัชนีประชาธิปไตยประจำปี 2020 นะครับโดย ระบุว่า Thai ได้คะแนนความเป็นประชาธิปไตยอยู่ที่ 6.04 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 73 นะครับซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วคะแนนของ Thai ลดลงจากปีก่อนที่ได้อยู่ 6.32 นะครับซึ่งปีที่แล้วนะครับ Thai อยู่อันดับที่ 68 นะครับ ทั้งนี้ นะครับก็ได้มีบางส่วนนะครับที่ เกี่ยวข้องนะครับได้นำตัวเลขนี้นะครับไปอาจจะเรียกว่า ไปแถลงหรือว่าไปสร้างอคติให้กับรัฐบาลนะครับซึ่ง ข้อมูลต้องเรียนว่าไม่ครบถ้วนนะครับแล้วก็เป็นการนำเสนอที่ผมคิดว่าไม่สร้างสรรค์นะครับเพราะเนื่องจากว่า เรื่องของตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าทั่วโลกเองเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยลดลงทั้งหมดทั่วโลกนะครับจากค่าเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ 5.44 เนี่ยลงมาอยู่ที่ 5.37 ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ต่ำสุดตั้งแต่มีการประเมินผลมาเลยตั้งแต่เริ่มต้นมีการสำรวจตั้งแต่ปี 2549 ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าทั่วโลกเนี่ยคะแนนลดลงนะครับเนื่องจากว่าการที่ดัชนีประชาธิปไตยเนี่ยมีการประมวลคำตอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเนี่ยประมาณ 60 คำถามซึ่งก็แบ่งเป็น 5 กลุ่มนะครับขออนุญาตชี้แจง ว่าเป็นการตอบคำถามในกลุ่มที่เรื่องเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้งเรื่องเสรีภาพของประชาชนเรื่องการทำหน้าที่ของรัฐบาลเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมทางการเมืองซึ่งใน 5 กลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีเรื่องของเสรีภาพของประชาชนด้วยเพราะฉะนั้น สาเหตุที่ทำให้ค่าเฉลี่ยของทั่วโลกทุกประเทศลดลงก็เนื่องจากว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา covid19 นะครับเป็นสาเหตุสำคัญเพราะว่าเนื่องจากรัฐบาลหลายๆรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยมีมาตรการในเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยอาจจะมีการลดลงไปบ้างนะครับทั้งนี้เพื่อวัตถุประสงค์ในการที่จะยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อ covid19 เช่นเดียวกันนะครับในประเทศ Thai ก็เหมือนกันนะครับเป็นการที่มีการเรียกว่าล็อกดาวน์ในช่วงต้นปี 2563 เป็นต้นมาซึ่งเราเรียกว่าเป็น total lockdown เลยก็ว่าได้ในครั้งแรกการระบาดครั้งนั้นซึ่งมีการให้หยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อที่จะให้คนอยู่บ้านนะครับแล้วก็มีหลายๆส่วนที่อาจจะไม่ได้ให้คนออกมา รวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจากกรณีนี้นะครับไม่ใช่ประเทศไทยคนเดียวประเทศเดียวเท่านั้นที่ตัวเลขลดลงไปจากการจัดอันดับประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีนักการเมืองบางกลุ่มได้ออกมาแถลงนะครับว่าเป็นเหตุทำให้ ต่างชาตินะครับเกิดความไม่เชื่อถือทำให้ตัวเลขการลงทุนลดน้อยลงผมถือว่าเป็นการที่สร้างความเข้าใจผิดบนข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนก็คือเป็นการสร้างอคติให้กับรัฐบาลด้วยการไม่ชี้แจงข้อมูลทั้งหมดนะครับซึ่ง ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ตัวเลขนะครับณปัจจุบันนะครับในส่วนของทางด้าน การส่งเสริมการลงทุนนะครับก็จะมีการประชุมกันในอีกไม่นานนี้ซึ่งตัวเลขก็จะมีการเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุนแล้วแต่ณตอนนี้นะครับก็ยังมี กลุ่มนักธุรกิจที่สนใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากมายเลยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบริษัทอวกาศระดับโลกนะครับชื่อว่า Swedish Space Corporation ก็ได้เปิดตัว เรื่องของการจะทำธุรกิจในประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทอวกาศระดับโลกบริษัทแรกที่จะเข้ามาลงทุนแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัทที่จะขยายการลงทุนไปทั่วโลกในภูมิภาค asia แปซิฟิกด้วยนะครับซึ่งในรายละเอียดผมคงจะไม่ลงเพิ่มเติมแต่ว่ายกตัวอย่างว่านี่คือส่วนหนึ่งของ สอดคล้องกับเรื่องของนวัตกรรมที่ประเทศไทยสามารถที่จะทำให้ต่างชาติเนี่ยมีความมั่นใจในการที่จะลงทุนในประเทศไทยด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของทางด้าน กลุ่มเอกชนเองก็ดีนะครับก็ได้มีการนำเสนอประเด็นต่างๆซึ่งก็ได้เป็นการแถลงข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้เองนะครับซึ่งก็เป็นการประชุมของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันที่เราเรียกว่ากกร.ซึ่งก็จะมีทั้งในส่วนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยทั้งในส่วนของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางด้านประธานสมาคมธนาคารไทยนะครับซึ่งผมคิดว่าการประชุมแล้วมีการเสนอแนะนะครับผมยกตัวอย่างเช่น การเสนอแนะที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสร้างสรรค์นะครับแล้วก็สามารถให้ภาครัฐสามารถดำเนินการไปเป็นรูปธรรมได้อย่างเช่นกกร.เนี่ยมีการเสนอให้ภาครัฐเร่งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการส่งออกสินค้าและรองรับผลิตผลทางการเกษตรที่กำลังทยอยออกตั้งแต่เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้โดยขอให้ท่าเรือแหลมฉบังเปิดให้เรือขนาด 400 เมตรเข้ามามากที่สุดและก็ลดค่าใช้จ่ายเพื่อจูงใจให้เร่งนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์เปล่าเข้ามาให้มากขึ้นอย่างนี้จะเป็นเรื่องของการนำเสนอที่เรียกว่าสร้างสรรค์นะครับแต่การที่นำเสนอข้อมูลโดยนำเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ อย่างที่มี พรรคการเมืองบางพรรคนะครับที่อยู่ในซีกฝ่ายค้านได้การนำตัวเลขนะครับแล้วก็การจัดอันดับต่างๆไปโดยที่เรียกว่าไม่พูดถึงเรื่องของพื้นฐานข้อมูลที่ถูกต้องพื้นฐานข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับผมก็เรียนให้ทราบว่าก็คงพยายามที่จะออกมาชี้แจงนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากที่จะให้หลีกเลี่ยงนะครับในการที่จะให้ข้อมูลที่อาจจะไม่ชัดเจนและเกิดทำให้เกิดอคติกับทางด้านรัฐบาลได้นะครับ ประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นเรื่องของความน่าภูมิใจของประเทศไทยอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ประเทศไทยนะครับได้มีการจัดแบดมินตันครั้งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมการแข่งขันแบดมินตันระดับ World Class นะครับหรือว่าระดับโลกถึง3รายการติดต่อกันซึ่งก็ได้รับคำชมเชยนะครับจากทางด้านผู้ร่วม เข้าการแข่งขันรวมไปทั้งถึงประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือแม้กระทั่ง ในส่วนของ ทางด้านผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการแบดมินตันนะครับซึ่ง ได้มีการขอบคุณนะครับทางรัฐบาลไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงมหาดไทยกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงสาธารณสุขศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือเรียกว่าสบคนะครับกรมควบคุมโรคกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมการกงสุลกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติโรงพยาบาลรามาธิบดีสถาบันบำราศนราดูรสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองร้อนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด นนทบุรีกรมแพทย์ทหารอากาศสำนักงานผู้บังคับการทหารอากาศดอนเมืองกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับและก็หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันครั้งนี้จนสามารถที่จะประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid19 ซึ่งก็จะได้มีการ ดำเนินการนะครับเป็นแบบอย่าง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางด้านประธานโอลิมปิกนะครับหรือที่เรียกว่าประธาน IOC เนี่ยได้ขอให้ทางประเทศไทยได้ส่งรายละเอียดในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เพื่อที่จะได้ให้ทางด้านประเทศญี่ปุ่นซึ่งจะเตรียมการเรื่องของการจัดโตเกียวเกมส์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเป็นแบบอย่างในการที่จะดำเนินการในเรื่องของการจัดการแข่งขันแบดมินตันนะครับซึ่งก็มีสิ่งดีๆนะครับจากการแข่งแบดมินตันที่ผ่านมานะครับก็คือทางด้าน นัก ทีมแบดมินตันคู่ผสมของไทยนะครับบาสเดชาพลนะครับพวงวรานุเคราะห์และก็ปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่มือ3ของโลกคว้าแชมป์ World Tour Final 3รายการมาติดต่อกันนะครับซึ่งก็เป็นคู่ผสมคู่แรกของไทยที่คว้าได้ในช่วงระยะเวลา3สัปดาห์ติดต่อกันด้วยจากการแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ชื่นชมนะครับกับทางด้านผู้จัดงานในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางด้าน ผู้ที่มีเกี่ยวข้องทั้งหมดที่ผมได้ กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ทางด้านคุณหญิงปัทมานะครับลีสวัสดิกูล ด้วยนะครับ ที่ได้จัดการแข่งขันครั้งนี้จนกระทั่งทุกอย่างออกมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ